เนี่ยค่ะเป็น laser scanner นะคะ สามารถอ่านบาร์โค้ดนะคะที่เป็น 1D ได้ทุกรูปแบบนะคะ สวัสดีค่ะ จากบริษัท RetailBusinessServices จำกัดค่ะ วันนี้ขอมาแนะนำสินค้านะคะ เป็นตัว barcode scanner นะคะ ยี่ห้อ Zebra นะคะ รุ่น LS2208 ค่ะ เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น หัวอ่านแบบ laser scanner นะคะ เนี่ยค่ะเป็น laser scanner นะคะ สามารถอ่านบาร์โค้ดนะคะที่เป็น 1D ได้ทุกรูปแบบนะคะ น้ำหนักนะคะจะอยู่ที่ 150 กรัมนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีสายที่เป็น interface ที่เป็น USB นะคะ ยาวอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตรค่ะ แล้วก็มีตัว stand นะคะ หรือว่าขาตั้งนะคะไว้ใช้สำหรับตั้งบาร์โค้ดนะคะ ตัวนี้นะคะระบบของมันนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งเป็น continue นะคะ ต่อเนื่องคือเหมือนเอาบาร์โค้ดเข้ามาสแกนได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นกดปุ่มนะคะ ก็คือสามารถทำได้ค่ะ ตัวนี้แล้วก็มี IP ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งที่เป็นโหมดสแกนต่อเนื่องนะคะ คือสามารถเอาตัวบาร์โค้ดนะคะ เข้าไปอ่านได้นะคะ หรือว่าเราจะตั้งเป็นลักษณะของเรากดเองนะคะ คือใช้ กดตรงคลิปนะคะ สามารถตั้งได้หลายแบบนะคะ ตัวนี้นะคะ drop test นะคะ หรือว่าสามารถตกจากที่สูงได้ที่ประมาณที่ 0.5 เมตรนะคะ แล้วก็ ป้องกันฝุ่นละออง แล้วก็ละอองน้ำได้อยู่ที่ IP30 นะคะ นี่คือเป็นตัวของ สแกนเนอร์นะคะ ยี่ห้อ Zebra รุ่น LS2208 ค่ะ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบให้นะคะว่าประสิทธิภาพในการอ่านบาร์โค้ดของเขาเป็นยังไงนะคะ คือเราก็จะอ่านบาร์โค้ดที่เป็น 1D นะคะ หรือว่ามันเป็น 1D บาร์โค้ดนะคะ เราจะมาทดสอบการอ่านบาร์โค้ดนะคะของสแกนเนอร์นะคะ ยี่ห้อ Zebra นะคะ รุ่น Symbol ค่ะ LS2208 นะคะ ก็คือที่อย่างที่บอกไว้คือสามารถอ่านบาร์โค้ดที่เป็น 1D ได้ทุกรูปแบบนะคะ ก็คือวิธีการใช้งานนะคะ ก็คือเสียบสาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็อ่านบาร์โค้ดได้เลยนะคะ แสงของเขาจะเป็น laser scanner นะคะ จะเป็นแสงเล็กๆ เป็นเส้นนะคะ ค่ะ นี่คือประสิทธิภาพของตัว barcode scanner รุ่นนี้นะคะ Zebra ค่ะ รุ่น Symbol LS2208 ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ที่ช็อปนะคะ หรือว่าร้านค้า หรือว่าร้านขายของชำนะคะ หรือว่ามินิมาร์ททั่วไปนะคะ หรือว่าใช้ในไลน์ผลิตก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ หรือว่าตัวอื่นๆนะคะ สามารถเข้าไปรับชมตัวอย่างนะคะ หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะคะ www นะคะ rbs.co.th หรือ www นะคะ anyworkanywhereanytime.com ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่นะคะ 02 ค่ะ 743-4595 ค่ะ ขอบคุณค่ะ